คียอก คียอก ออกเสียงเป็นคอควายกอไก่ คือ คือ ดีอึน ดีอึน ออกเสียงเป็นนอหนู นือ นือ ทีขึด ทีขึด ออกเสียงเป็นทอทหารทอเด็ก ทือ ทือ รีอึล รีอึล ออกเสียงเป็นลอลิงรอเรือ รือ รือ บีอึม บีอึม ออกเสียงเป็นมอม้า มือ มือ พีอึบ พีอึบ ออกเสียงเป็นพอพาน พอใบไม้ พือ พือ ชีโอด ชีโอด ออกเสียงเป็นซอโซ่ ซือ ซือ อีอึง อีอึง ออกเสียงตามสระ เสียงตัวสะกดงองู ชีอึด ชีอึด ออกเสียงเป็นชอช้างจอจาน ชื่อ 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 ชีอึด ชีอึด ออกเสียงเป็นชอช้าง ชื่อ ชื่อ คีอึก คีอึก ออกเสียงเป็นคอควาย คือ คือ ทีอึด ทีอึด ออกเสียงเป็นทอทหาร ทือ ทือ 피읍 พีอึบ ออกเสียงเป็นพอพาน พื พื 히읗 ฮีอึด ออกเสียงเป็นฮอนกฮูก ฮือ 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 쌍기역 쌍기역 ออกเสียงเป็นกอไก่ กึ กึ 쌍디귿 쌍디귿 ออกเสียงเป็นตอเต่า ตึ ตึ 쌍비읍 쌍비읍 ออกเสียงเป็นปอปลา ปื ปื 쌍시옷 쌍시옷 ออกเสียงเป็นซอโซ่ ซ ซ 쌍지읒 쌍지읒 ออกเสียงเป็นจอจาน จื จื จือ.